2048 ประเทศไทยได้ประกาศความสำเร็จครั้งสำคัญที่สั่นสะเทือนทั้งภูมิภาคด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธหนักยุคใหม่ล่าสุดที่ออกแบบและพัฒนาด้วยฝีมือคนไทยล้วนๆขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกขนานนามว่าพระแสงยุทธนา 48 ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดครั้งประวัติศาสตร์ของกองทัพไทยในการเปลี่ยนโฉมหน้าอำนาจทางยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง ไม่เพียงแต่เป็นขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุดของไทยเท่าที่เคยมีมาแต่ยังมีศักยภาพด้านพิสัยไกลความแม่นยำและความสามารถในการหลบหลีกการตรวจจับเรดาร์ที่เทียบชั้นกับประเทศมหาอำนาจขีปนาวุธพระแสงยุทธนา 48 ได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการป้องกันประเทศและสร้างดุลอำนาจใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จุดเริ่มต้นแห่งโครงการ เมื่อความฝันกลายเป็นจริง โครงการพัฒนาพระแสงยุทธนา 48 เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆในปี 2040 หลังจากที่ประเทศไทยเริ่มวางแผนระยะยาวเพื่อยกระดับระบบป้องกันเชิงยุทธศาสตร์การเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์การแข่งขันด้านอาวุธและภัยคุกคามทางไซเบอร์เป็นแรงผลักดันให้กองทัพไทยเร่งวิจัยและพัฒนาขีปนาวุธที่สามารถป้องกันดินแดนได้จากระยะไกลพร้อมตอบโต้ได้ทันทีเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน การวิจัยพัฒนาเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติสถาบันเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ DTE และมหาวิทยาลัยชั้นนำของไทยร่วมด้วยพันธมิตรจากภาคเอกชนด้านเทคโนโลยีอวกาศและ AI สมรรถนะหลัก พลังที่โลกต้องจับตา ขีปนาวุธพระแสงยุทธนา 48 ถูกออกแบบให้เป็นขีปนาวุธพิสัยไกลแบบหลายขั้น Multistage Ballistic Missile ที่มีขีดความสามารถสูงสุดเท่าที่ประเทศไทยเคยสร้างโดยคุณสมบัติเบื้องต้นของระบบมีดังนี้ ความยาวตัวขีปนาวุธ 17.5 เมตร น้ำหนักเต็มพิกัด 30 ตัน ความเร็วสูงสุด มัค 12 14,700 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยยิงไกล มากกว่า 4,800 กิโลเมตร ระบบขับเคลื่อน Solid Fuel Hybrid Stage ระบบนำวิถี Quantum AI Guidance Plus GNSS 6 ค่าความแม่นยำ เซฟเศร้าน้อยกว่า 2 เมตร ระบบหัวรบ เลือกติดได้ทั้ง Conventional EMP Cluster หรือ MO ระบบหลบหลีก Adaptive Trajectory Shift plus Plasma Stealth Shield ระบบสื่อสาร รหัสควอนตัมแบบ 256 บิตระดับ Ultra SECURE จุดแข็งสำคัญคือความสามารถในการเจาะระบบป้องกันแบบ Anti-Ballistic Missile ABM ของศัตรูและความยืดหยุ่นในการติดตั้งหัวรบได้หลากหลายรูปแบบ การทดสอบยิงจริง แรงกลางเป้าไม่มีคลาดเคลื่อน ในเดือนพฤษภาคม 2048 การทดสอบยิงจริงของพระแสงยุทธนา 48 ได้ถูกจัดขึ้นที่ฐานยิงลับแห่งหนึ่งในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ โดยมีการจำลองสถานการณ์การโจมตีฐานที่ตั้งเป้าหมายห่างออกไปกว่า 1,500 กิโลเมตร การยิงเป็นไปอย่างแม่นยำและน่าทึ่ง ขีปนาวุธพุ่งออกจากแท่นยิงด้วยความเร็วสูงสุดภายใน 3.7 วินาที ระบบ AI เริ่มคำนวณการเคลื่อนตัวของเป้าหมายแบบเรียลไทม์ หัวรบกระทบจุดศูนย์กลางของเป้าจำลองด้วยค่าคลาดเคลื่อนเพียง 1.8 เมตร ระบบต่อต้านเรดาร์สามารถเบี่ยงเบนสัญญาณของเรดาร์ศัตรูได้ถึง 98% ใช้เวลาทั้งหมด 7 นาทีครึ่งในการวิ่งเข้าสู่เป้าหมาย ผู้สังเกตการณ์จากองค์การความมั่นคงระดับภูมิภาคยอมรับว่า นี่คือระบบขีปนาวุธที่น่ากลัวที่สุดที่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เคยมี การเปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพไทย ก่อนหน้านี้ประเทศไทยมีขีดความสามารถด้านยุทธศาสตร์จำกัดอยู่เพียงระดับพิสัยกลาง แต่การมาถึงของพระแสงยุทธนา 48 ได้เปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพอย่างสิ้นเชิงจากผู้ป้องกันกลายเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการยับยั้งภัยคุกคามจากระยะไกล ระบบนี้ยังเชื่อมต่อกับเครือข่ายบัญชาการ NDCC National Defense Command Center ซึ่งสามารถวิเคราะห์สถานการณ์เชิงลึกตอบสนองต่อภัยคุกคามและออกคำสั่งยิงผ่านระบบเข้ารหัสความปลอดภัยขั้นสูงแบบควอนตัม ด้วยระบบนี้ทำให้กองทัพไทยสามารถมีบทบาทเชิงรุกในเวทีความมั่นคงระดับโลก และพร้อมต่อกรกับภัยคุกคามทุกระดับอย่างทันที ผลกระทบระดับภูมิภาค สมดุลใหม่แห่งเอเชีย ขีปนาวุธพระแสงยุทธนา 48 ไม่ได้เพียงเสริมความมั่นคงภายในประเทศ แต่ยังเปลี่ยนดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายประเทศเริ่มประเมินใหม่เกี่ยวกับบทบาทของไทยในสมการยุทธศาสตร์ ประเทศเพื่อนบ้านเริ่มจับตาอย่างใกล้ชิด องค์การความมั่นคงร่วมเริ่มเปิดโต๊ะเจรจาด้านความร่วมมือ หลายชาติแสดงความสนใจซื้อระบบย่อยเช่นระบบควบคุมหรือการนำวิถี รัฐบาลไทยยังยืนยันว่าขีปนาวุธนี้จะไม่ถูกใช้เป็นเครื่องมือคุกคามใดๆ แต่จะถูกใช้เพื่อสันติภาพป้องกันและการยับยั้งเท่านั้น สรุป พลังใหม่ของชาติไทย การเปิดตัวขีปนาวุธพระแสงยุทธนา 48 คือภาพสะท้อนของศักยภาพแห่งยุคใหม่ที่ประเทศไทยไม่ได้เป็นแค่ผู้รับเทคโนโลยีจากต่างชาติอีกต่อไปแต่คือผู้พัฒนาผู้สร้าง และผู้คุมเกมยุทธศาสตร์ด้วยตนเอง ขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่ใช่แค่อาวุธ แต่มันคือพลังอธิปไตยที่หล่อหลอมมาจากปัญญาวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นของคนไทยทั้งชาติ ในศตวรรษที่ 21 ที่โลกเปลี่ยนเร็ว และเต็มไปด้วยภัยคุกคามหลากหลายรูปแบบพระแสงยุทธนา 48 คือเครื่องมือที่จะทำให้ประเทศไทยยืนหยัดปกป้อง และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงบนเวทีโลก